สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anante Contributor นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขและวันนี้นะคะเราก็มารีวิวกันค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะคะ คือปากกา Posca ที่น้ำหวานหยิบมาใช้บ่อยมาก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 มาตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสที่จะมาแบบรีวิวอย่างจริงจังสักทีนะ มาพิเศษกว่าชาวบ้านตรงไหนทำไมมันถึงแพงกว่าวันนี้เรามาคุยกันค่ะ By the way จริงๆแล้ววันนี้น้ำหวานตั้งใจว่าจะทำ Favorites of the third quarter นะคะ Favorites ของรอบ 3 เดือน แต่ว่าน้ำหวานคิดมา 3 วันแล้ว ยังไม่ค่อยมีอะไรที่มันแตกต่างจาก Favorites ของ quarter ที่แล้วเท่าไหร่เลยจ้ะ ขอแบบคิดอีกทีนึงอาจจะแค่หัวแตกอาจจะออกมาก็ได้นะ skip ไปก่อนนะคะ เรามาแวะที่น้องอันนี้ดีกว่า ตัว Uni Posca นะคะเขาก็จะมาใน 2 สีหลักๆ ถ้าเป็นแบบแพ็คอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ที่ตามร้านเขาใช้คำว่า soft colors นะคะ แล้วก็สีแบบนี้ใน 1 แพ็คเนี่ยมันจะมี 8 สีราคาค่อนข้างหลากหลายมากเลย เห็นต่ำสุดอยู่ประมาณ 450 นะคะ แล้วก็พุ่งไปถึงประมาณ 600 เลยนะคะ แล้วก็หัวนะคะเขาก็จะมีหัวแบบที่น้ำหวานมีนะคะเขาเรียกว่า 3M อย่างนี้นะ ก็จะเป็นหัวเล็กที่สุด แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเนี่ยคือ 5M หัวที่เป็น 5M เนี่ยให้นึกถึงหัวของปากกาไวท์บอร์ดอะค่ะ แล้วก็อีกแบบนึงคือหัวตัด แต่เราไม่ค่อยแน่ใจว่าหัวตัดจะมีแบบจัดแพ็คหรือเปล่านะคะ แล้วหัวตัดก็มีอีกหลายไซส์มากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นจักรวาลของ Posca ค่ะ นอกจากพวกสีที่เราเห็นเป็นสีพื้นฐานแบบนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีสีพวก metallic เช่นสีทอง สีเงิน ตัวน้องนะคะเขาเป็น water based marker นะคะ เขาจะค่อนข้างยังไงดีอะเขียนได้ทุกพื้นผิว แต่ถ้าดูในรูปเนี้ยค่ะ พวกบนแจกันก็ได้บน canvas ก็ได้บนแก้วก็ได้คือเขียนได้หมดเลย ถ้าเป็นแนวแนวครอบจักรวาลอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Sharpie นะคะ แต่ว่า Sharpie เนี่ยก็ให้ texture ไม่ใช่แบบนี้ texture ที่ของ Posca ออกมาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับ สีอะคริลิก สีที่ได้นะคะมันจะออกมาประมาณนี้ คือพอลูบไปแล้วมันจะมีความนูนๆนิดนึงอะค่ะ คือน้ำหวานน่ะติดน้องอยู่นะ สีเขาไม่เหมือนใครไง เนี่ยดูดิ สีมันค่อนข้างพิเศษแล้วมันก็จะโดดเด้งออกมาจากตัววัตถุเยอะมากเลยนะคะ จะเขียนบนอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันน่ารักอะลองนึกถึงสภาพนะถ้าคุณเอาอย่างอื่นนะที่อย่างเช่นแบบอย่างเงี้ยแล้วเขียนไปบนเนี้ยสีมันจะไม่ลอยขึ้นมา สีมันจะซึมเข้าไปกับตัวผืนผ้า แต่ว่า Posca นี่คือพอเขาแห้งแล้วเหมือนเขาลอยตัวขึ้นมาจากกระดาษหรือตัววัตถุอะค่ะ แล้วก็สามารถเขียนทับได้ด้วยนะคะ มันมีความผสมผสมที่เท่ๆเก๋ๆดีอะ
ลืมให้ดูชัดๆนะคะว่าน้องเขาหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะ นี่คือตัวด้ามนะคะ ชื่อสีนะคะจะอยู่มุมนี้ นี่พอเราแกะออกมาค่ะ ตัวหัวเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาจะใช้ก็ต้องเช็คเขาเวลาหัวตรงเนี้ยมันสามารถที่จะแบบเหมือนยุบๆอย่างนี้ได้ ในการยุบๆเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นตัวปั๊มน้ำหมึกให้มันไหลขึ้นมาในปากกาฉะนั้นได้มาครั้งแรกอ่ะตัวหัวมันจะเป็นสีขาวจั๊วเลย เราก็ต้องเขย่าเขย่ากดกดจนกว่าจะได้นะคะ ถ้าสมมติสีมันเริ่มซีดอ่ะก็เขย่าเขย่าแล้วก็กดกดไปเรื่อยแล้วมันก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้
จะสวดสีให้ดูนะคะ เริ่มจากอันนี้ก่อนละกันน้ำหวานจะเว้นสีขาวเอาไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเขียนบนนี้สีขาวก็คือสีขาวอยู่ดีนะจ๊ะ ถ้าเป็นตัว soft color ถ้าใครชอบสีพาสเทลคือแบบมันใช่อ่ะ เนี่ยแบบโอ้โห
ม่วง เหมือนเขาดีไซน์มาแล้วให้น้องแบบอยู่ด้วยกันได้อะอ๋อใช่แล้วความสำคัญอันนึงของเขาคือเขาอ่ะไม่ทะลุนะจ๊ะ อาจจะมีแบบเหมือนมีขุยของกระดาษลอยขึ้นมา นี่เห็นปะเห็นเป็น ghost แต่ไม่ได้ทะลุนะคะ ถมถมถมก็อาจจะมีนิดนึง อันนี้คือน้ำหวานนะใช้สี soft color มาเยอะแล้วนะคะ หัวมันค่อนข้างโทรมแล้วอ่ะ มันก็ทำให้บางทีขีดไปอาจจะมีขุยหลุดออกมานะคะให้มีความสีชมพูใกล้หมดจริงจังอันเนี้ย นี่ก็คือเหล่านนนในสี soft color สีมันแบบลูกกวาดขนมน่ารักเหมือนของเล่นเด็ก ต่อมานะคะน้ำหวานจะ swatch ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมที่ว่าน้ำหวานจะไม่เอาสีขาวมา swatch นะคะ แล้วก็น้ำหวานจะใช้สีตัวเนี้ยให้มันอยู่ข้างๆ คือเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ มันคนละเหลืองอะ่ะ เนี่ยนี่มันเหลืองจะอ่อนกว่าเหลืองนี้ฉะนั้นน้ำหวานจะเอาสีที่มันเป็นแบบหน้าตาเหมือนกันไว้ข้างๆกันนะคะ จะได้เห็นกันชัดไหมว่าคงชัดแหละ อันนี้ก็จะเหลือง อันนี้ก็เหลือง สีเดียวกัน light blue เหมือนกัน แดงนะคะ สีชมพูแล้วก็สุดท้ายเป็นสีดำนะคะ ให้ดูอันนี้ใกล้ๆ ก็จะมีแค่สีฟ้าเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นสีเดียวกันที่เหลือ มันจะเหมือนอันเนี้ยเอาสีอันเนี้ยไปเติมสีขาวได้สีอันนี้มาค่ะ ข้าพเจ้านึกออกแล้วว่าลืมอะไรไป ลืมเขียนชื่อสี จากอันนี้ก่อนสีตัวนี้มันชื่อว่า aqua green นะคะคือ lavender ฟ้าเหมือนกันนะคะคือ light blue สีนี้ชื่อ coral pink นะคะlight pink สีนี้ชื่อ apricot นะคะ sunshine yellow ดำคือดำนะคะ black yellow ก็ yellow นะคะ pink red สีนี้สีน้ำเงินนะคะ green
อีกสักที เปรียบเทียบ 2 ฝั่งนะคะ ก็จะดู character ชัดเจนนะ จัดเซตไว้ทำให้เราจัดการได้ง่ายว่าเราต้องการงานที่มันประเภทนี้หรือประเภทนี้ดีนะคะ ก่อนที่เราจะไป part ต่อไปนะคะ อันนี้ย้ำอีกทีนะคะ ราคา 8 ด้ามนะคะ อยู่ที่แถวๆ 500 บาทน้ำหวานยังมองว่ามันราคาค่อนข้างสูงอยู่นะ คนที่ควรซื้อเลยเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบงานประดิษฐ์ชอบ paint ของต่างๆ มันจะง่ายมากๆ ง่ายกว่าสีอะคริลิกค่ะ หรือว่าใครที่วาดการ์ตูนทำงาน art อะไรเงี้ยน่าสนใจ แต่ว่าถ้าสมมติจะซื้อมาเพื่อที่จะทำ journal หรือว่าจะเอาไว้ตกแต่งสมุดโน้ตอย่างเดียวเลยเนี่ยนะอยากให้คิดเยอะๆค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกราคามันค่อนข้างสูง ข้อดีของมันคือสีมันไม่เหมือนใคร แล้วก็มันได้ texture ที่มันโดดเด้งที่น้ำหวานให้ดูตอนต้นนะ มันเหมือนสีมันลอยมัน pop out ขึ้นมา มันไม่เหมือนสีแบบอื่น แต่ว่าในราคานั้นที่จะลงทุนไปเนี่ย แล้วก็ถ้าไม่ใช้นานๆเข้ามันก็จะแห้งได้ด้วย คือมันไม่ได้แบบนิรันดร์มาก นี่คือน้ำหวานเก็บน้องคนนี้ค่ะ เอาไว้ในกล่องเหมือนกันกับที่น้ำหวานเก็บปากกาตัวอื่น บวกกับใช้เยอะด้วยนะคะ 3 เดือนมันก็เริ่มซีดแล้วอะไม่ได้แบบว่าอยู่คงกระพันเหมือนพวก Crayola Super Tips ก็คืออยากให้คิดเยอะๆแล้วกัน และก็ถึงเวลาลองเอาน้องมา paint ดูนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานขอทำความสะอาดเคสหน่อย คือหลังจากน้ำหวานนะซื้อเคสแล้วอะกลายเป็นแบบของก๊อปเกาหลงเกาหลีบ้างแอบหลอนๆไปเลยนะคะ ในการจะซื้ออะไรที่มันมีลายก็จะซื้อเป็นแบบโล่งๆนี้ดีกว่า แล้วก็มา paint เองไม่ก็ติดสติกเกอร์เองจะได้มั่นใจว่าของเนี้ยไม่ก๊อปแน่นอนค่ะ
ไอเดียของการ paint รอบนี้นะคะ เป็นพวก products ของเกาหลีที่มันจะแบบเป็นอย่างเงี้ยลายเป็นตารางตารางหมากรุกหมากรุกแล้วก็เลขาคณิตเยอะๆ ซึ่งลายเหล่านั้นจริงๆเป็นพวกของยุค 60s 70s พวกปากกา Posca ถ้า paint ลงไปแล้วนะคะ มันก็จะเกาะอยู่กับตัวพื้นผิวค่ะ แต่ถ้ามีไอแหลมๆไปขูดอะค่ะ มันก็จะหลุดได้ เพราะฉะนั้นน้ำหวานจะใช้อันนี้ paint เสร็จแล้วน้ำหวานจะเอายาทาเล็บอะคริลิกนะคะ เคลือบลายนิดนึงนะ ด้วยความที่น้องมีความเป็นยุค 60s นะคะ เราก็เลยจะใช้สีที่มันปิดปาดสีที่กัดกันเลยอะค่ะ ชมพูคู่กับเขียว <laughs> แล้วก็ลายเนี่ยน้ำหวานไม่อยากให้มันเรขาคณิตมาก อยากให้มีความอิสระนิดนึงนะคะ แล้วก็ขีดค่ะขีด แต่ว่าขีดแบบอิสระเหมือนกันนะคะ เห็นสีอยู่เนาะมาเจ้าอิสระ คือช่วงที่น้องยังไม่แห้งเต็มที่เนี่ยนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนจะอะไรก็คือแก้ตอนนี้ได้เลย เอากระดาษเนี่ยลูบปืดออกจบง่ายมาก แล้วเราก็ใช้ ป้าตัดขอบน้องนิดนึงนะคะ แล้วก็เหลืองนะคะ ควรจะมีอะไรตรงนี้ออกสีม่วงกับสีเขียวนี่ ในสีขาวก็มาหนึ่งก้อนแล้วนะคะ ไปอีกก้อนค่ะ ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ลายของเราลายของเรา ใช้นี่นะคะเป็น top coat ซื้อมานานแล้วตอนที่น้ำหวานยังติดติ๊กเกอร์ที่ตามเล็บอยู่เลยค่ะจนตอนนี้เลิกเพราะว่าน้ำหวานเล่นเป็นโนมิ glissando แบบรูดอย่างเงี้ยรูดก็คือน้องแฮกซ์หมดเลยนะคะ อ้าว ไม่สมานสามัคคีกันเลย เธอหลุดออกมาทำไมตอนนี้ น้ำหวานน่าจะไม่ได้ใช้น้องนานเกินไปนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้กับชิ้นนี้หลุดออกจากกันไม่พอ ชิ้นที่เป็นแปรงก็ยังอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอันใหม่ <laughs> อ่ะ เป็นอันนี้แทนนะคะ ปาดนอนค่ะ อบนั้นนะคะ
A few inches later. A few moments later.
ด้วยความที่แบตกล้องจะหมดอีกแล้วน้ำหวานก็จะปิดคลิปไปพร้อมๆกันกับอบ UV น้องไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูภาพสุดท้ายเนี่ยตอนข้างหลังนะคะ คิดว่าตัวนี้น่าจะทำให้คนที่กำลังลังเลว่าควรซื้อ Posca ไหม พอตัดสินใจได้มากขึ้นนิดนึงเนาะ แล้วก็ถ้าชอบถ้าใช่นะคะน้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะคะ มี Twitter please follow @studyideas_ ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante cantibular w แล้วก็ IG ของน้ำหวานมี 2 อันนะคะ อันที่แบบลงเรื่องทั่วๆไปส่วนตัวคือ andante_pp และก็ลงเรื่องกับพวกเครื่องของเครื่องเขียนนะคะ คือ andante_selected เดี๋ยวเรามาดูตอน finish look ของน้องกันนะคะ
One debt to society later.
นี่คือ finish look ของเรานะคะน้องเขาพเจ้า happy อะ happy กับสิ่งที่น้องเป็นอะอ้ายดีจังเลยอะ